นะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคาบคณิตศาสตร์นะคะของคุณครูในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนต่อเนื่องเรื่องการวาดรูปและเติมคำตอบนะคะ ในหน้า 51 แต่ว่าในการ ทำแบบฝึกหัดครั้งนี้ คุณครูจะให้นักเรียนลงมือทำด้วยตัวเอง นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนนะ แล้วก็เดี๋ยว ในการทำแบบฝึกหัดครั้งนี้คุณครูจะส่งวิดีโอ ของคุณครูท่านอื่นไปให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนจะได้มีความรู้จากคุณครูที่หลากหลายนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไป ทำแบบฝึกหัดในหน้า 51 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยแบบฝึกหัดในหน้า 49 เมื่อวานที่นักเรียนทำให้นะคะ นะคะคุณครูเฉลยแบบฝึกหัดในหน้านี้ต่อนะนักเรียนดู 9 กับ 1 นักเรียนเปิดหนังสือดูตามเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะดูวิดีโอให้เสร็จก่อนแล้วค่อยดูที่หลังอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ 9 กับ 1 ก็คือ 9 บวก 1 ถูกไหมคะ9 บวก 1 เป็นก็คือเครื่องหมายเท่ากับ เป็น 10ก็เป็น 10 นะคะ 3 เพิ่มอีกการเพิ่มก็คือการบวกนะคะ3เพิ่มอีก2เป็น5นะคะ2กับ4เป็น6ก็คือ2บวก4เท่ากับ6นะคะ อันนี้เรียกว่าประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ แล้วก็1บวก6 1บวก6เป็น7นะคะ7รวมกับ1ก็คือการบวกนะคะ รวมกับ เป็น8นะคะ4กับ3 4บวก3เป็น7ถ้านักเรียนสังเกตในหน้านี้นะคะ การรวมกันหรือการบวกกันจะใช้คำได้หลากหลายมาก อย่างเช่นคำว่ารวมกับ ดูนะคะ เพิ่มอีก กับ นะคะ ก็จะใช้ ที่นักเรียนเรียนก็จะใช้3คำนี้ นะคะ นักเรียนอาจจะไปเจอรวมทั้งหมด รวมกัน รวมกับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ คุณครูขอเฉลยงานในหน้านี้ไว้ ใครผิดสามารถแก้ไขได้เลย นะคะ ไม่เป็นไร ใครถูกก็ปรบมือรัวๆให้ตัวเองเยอะๆเลยนะคะ ในส่วนวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนต่อในเรื่องของการวาดรูปและเติมคำตอบ การหาผลบวกโดยการวาดรูปนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้านี้หน้าเดียวเลย วันนี้ภาระงานไม่เยอะ นะ เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนได้พักผ่อนบ้างนะแต่นี้นักเรียนดู 3.1 4บวก3นะคะ คุณครูเชื่อว่าลูกๆเดาได้ว่าลูกๆต้องทำยังไงคะ วาดรูปใช่ไหมคะ วาดรูปพยายามวาดรูปของสิ่งเดียวกันนะคะ หรือว่านักเรียนสามารถวาดสองสิ่งก็ได้ไม่มีปัญหานะคะอ่ะนักเรียนดูนะ4บวก3นะคะ นักเรียนก็อาจจะบอกว่ามีวงกลมอาจจะวาดวงกลม4วง มีวงกลม4วงกลม4รูปนะคะ ครูวาดเพิ่มอีก3รูป รวมมีวงกลมกี่วง รวมกันได้กี่วงนะคะ นักเรียนก็วาดรูปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วข้างล่างนักเรียนก็ดูค่ะ4บวก3 4บวก3มีอยู่4เหมือนกับที่วิดีโอที่ครูสอนคราวที่แล้วนะ นับได้2แบบนะคะ อยากนับแบบ1 2 3 4 5 6 7แบบนี้ก็ได้ หรือจะนับแบบ4แล้ว5แล้ว6แล้ว7ก็ได้ นับต่อก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ได้7นะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนระบายสีให้สวยงามได้นะคะ รวมถึงงานเก่าด้วย ถ้าใครยังไม่ได้ระบายสีก็ระบายสีได้เลยนะคะ คุณครูฝากงานไว้หน้าเดียวคือหน้า51ค่ะ